Manifest เจ็ด ขั้นตอนสู่สิ่งที่ปรารถนาครับ สาม ข้อสุดท้ายแล้วทำมา สาม คลิป ผมอัดพูดยาวเลย คอแห้งแล้ว ข้อ ห้า ครับ เขาบอกให้เราเนี่ยโอบรับความสำนึกรู้คุณ ภาษาอังกฤษที่เรียกว่า gratitude ครับ ความสำนึกรู้คุณ gratitude นะครับ แล้วมีเพิ่มเติมด้วยว่าโดยปราศจากเงื่อนไข หัดเป็นคนที่รู้จักสำนึกรู้คุณครับ สัมผัสความรื่นรมย์เล็กๆของตัวเอง ขอบคุณสิ่งง่ายๆ มีความสุขง่ายๆ มันเป็นเหมือนการเติมพลังครับ แล้วค้นเจอค้นหาในสิ่งที่เราเป็นเรา หลายๆคนนะครับ ที่กำลังใช้ชีวิตแบบวิ่งวุ่นเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตามหารู้สึกว่าฉันจะตามหาความเป็นตัวตนฉัน ฉันจะตามหาศักยภาพฉันอะไรเงี้ย จนลืมกลับมาเช็คตัวเองว่าแท้ที่จริงแล้วเราเป็นใคร เราชอบอะไร เรามีความสุขกับอะไร อะไรบ้างที่ส่งผลที่ดีต่อเรา สร้าง high vibe ของเรา อะไรบ้างที่มันสร้าง low vibe ของเรา แล้วเราก็แค่เลือกครับ ในหนังสือเล่มนี้เขามีแนะนำวิธีครับ อันที่หก อันนี้ชอบมากครับ เปลี่ยนความริษยาเป็นแรงบันดาลใจ ริษยา เป็นแรงบันดาลใจ อิจฉาริษยานั่นแหละครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าอิจฉากับริษยามันคนละแบบกัน ก็ลองบอกดูครับว่าอิจฉากับริษยามันต่างกันยังไง แต่จุดสำคัญคือการเปลี่ยนให้มันเป็นแรงบันดาลใจ เนื่องจากว่าเรานะครับ เด็กๆเนี่ยเราดูนิทานมาอย่างดิสนีย์เนี่ย เราจะเห็นว่าตัวร้ายเนี่ยนางแม่มดเนี่ยจะต้องมีความอิจฉาริษยา และเราก็ไปเชื่อมโยงกับความชั่วร้าย พอเราโตขึ้นมาเราเจอความรู้สึกนี้ในตัวเรา ความอิจฉาริษยามันผุดขึ้นมา เราก็รู้สึกว่าไม่ได้นะ ฉันจะทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะกลายเป็นคนชั่วร้าย เราก็เลยหลีกหนีมันครับ แต่หนังสือเล่มนี้ครับ ผู้เขียนเขาบอกไว้ว่า มันคือสิ่งที่เราจะต้องเจอ เราจะต้องยอมรับ มันเป็นปกติ ความอิจฉาริษยาเป็นอารมณ์หนึ่ง เป็นความรู้สึกของมนุษย์ เราทำความรู้จักไว้ครับ แล้วเราจะได้จัดการมันได้ โดยวิธีการจัดการคือเทิร์นมันกลับมาครับ เขาจะมีชุดคำถาม มีแบบฝึกหัด ให้เราลองทำดูในหนังสือเล่มนี้ เทิร์นมันกลับมาให้มันเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อที่เราจะได้พุ่งไปในจุดที่เราจะเอาครับ ข้อสุดท้ายข้อเจ็ด เขาใช้คำว่าไว้วางใจในจักรวาล อันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะต้องบอกว่า เมื่อได้ยินแล้วรู้สึกอย่างไรนะครับ ถ้ารู้สึกมีพลังเนี่ย ก็ยินดีด้วยครับ ความเชื่อมันจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการไปในจุดที่คุณอยากจะไปครับ เชื่อในจักรวาลเนี่ยมันคือความที่เรารู้ว่าทุกอย่างมันจะต้องใช้เวลา ทุกอย่างมันมี timing ของมัน มันมีจุดเหมาะสม ไม่ต้องรีบเกินไป แล้วก็อย่าเอื่อยเฉื่อยเกินไป มันคล้ายๆมันคือกรรมเราอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เจ็ดขั้นตอนเนี้ยที่พอผมอ่านจบแล้วเนี่ย มันคือเรื่องของการที่เราอะครับ จัดการตัวเองให้มันอยู่ในจุดที่ดีขจัด ความคิดแย่ๆสิ่งที่ดึงรั้งฉุดรั้งเราไว้เราจะได้ มีพลังงานแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งต่างๆสำหรับตัวเรา แล้วทำไมเราต้องทำครับเพื่อคนรอบข้างครับแล้วมันก็จะต่อไปสู่สังคมต่ออะไรมันต้องเริ่มจากตัวเองก่อน เรายังทำตัวเองไม่ได้เราก็ไปจัดการใครไม่ได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ